เบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายเด็กน้อยบ้านนอกก่อน เด็กน้อยบ้านนอกเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
ปีน
สวัสดีครับก่อน
ต้นหมัก สวัสดีครับผมปีนต้นหมักแซวนะครับ
<laughs> ปีนต้นมักแซวนะครับนะ สวัสดีครับ ทำอะไรเอ่ย
เล่นว่าวครับ
เล่นว่าว ไหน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  เอาจะลงแล้ว จะลงแล้ว ดึงขึ้น ดึงขึ้นลูก อ่ะปล่อยบะนี่มา ให้มันขึ้นสูงๆมึงดู ใช้
มันก็จะตก
อ่ะปล่อยเลย ปล่อยให้มันขึ้นเลย มันจะขึ้นไหม ขึ้นไหม แยกมันได้ไหมเหยดึงมันได้ไหมเหย เออ ดึงขึ้น ดึงขึ้น ปล่อยไปแล้วก็ซัก ปล่อยไปแล้วก็ซักแล้วว่าว่าวเขาจังว่าสิซักว่าวกันยังวะ เอามันจะไปไหนแล้วนั่น โอ้ย แสบตาเด้อ เอามันเฮียเหรอได้ภูมิพี่ มันเฮียไปใส่ละพี่แล่นไปพุ่นดู ค่ายเขาเข้าตาแม่บ่วะ ไหน เอามันจะตกแล้ว เร็ว ชักขึ้น ชักขึ้น เออ เดี๋ยววางตกนะ
ครับ
<laughs> เอ้ย
ไปโยนบักแซวมาให้ผู้ชมดู
ฮะ
ไปโยนบักแซวมาให้ผู้คนดู
ไหนหมากเซล มันหมดแล้ว
มันหมด
หมากเซลมันเซาเป็นแล้ว เซาเป็นหมากแล้ว เซาเป็นลูกแล้ว เซาออกลูกแล้ว เออ ของพี่ระวังมันบาดมือได้ลูก เออ จับนั่นแหละ มันจะบาดนิ้ว โอ้ คือเซ่แถบบัดนี้ เอา สิลงแล้ว อ้าว ตกก็บักแซวอีหลีแม่ว่าอยู่ หมวกกับบ่ใส่ มัดไว้ไม่ได้เหรอ มัดไว้ไม่ได้เหรอ
น่าจะได้
ไหนให้แม่ไปหน่อยดิ <laughs> เอา จะปล่อยให้มันหลุดมือได้ มันสิไปน้ำเอาไก่เด้ โอ้ ได้เวลาลงเวียกลงงานอีกแล้ว ไปดูข้าวละ คือมวนแท้เดี๋ยวนี้นะ โอ๊ะ โอ๊ะ อีพอ เกือบเป็นตกคะนา โอ้ เฮาเห็นแล้วหม่องนอนน่ะ โอ้ สะพอแล้วซะ โอ้ ถืกอยู่บ่ปลานี่ เบิ่งอยู่
แต่อ้ายคนนี้บ่ตายก็คงเป็นบ้า